หลังจากที่ป๋าเจาะนะครับ จอดเช็ครถ นี่ ตี๋เล็กก็พายอดขุนทรัพย์มาโผล่ที่ทีมงานฟ้าบันดาลครับ 204 จอดอยู่ตรงนี้ แล้วก็เสี่ยกลขนน้ำมันมา หนองน้ำบ้านดอนมนครับ นี่เลย เสร็จไปแล้วนะเนี่ย เสร็จไปแล้ว สวยงาม ข้างบนนี่ก็ใส่หินคลุก ความกว้าง 10 เมตร อัดบดอย่างดี วิ่งง่าย สะดวกสบาย มาเก็บดินนี่ครับ ดินด้านข้าง เนี่ย ดินด้านข้างที่ตอนนั้นมันเป็นโคลน ทีนี้ก็โยนมาเกลี่ยๆ แล้วก็กองไว้ คราวนี้มันแห้งแล้วเนี่ย แห้งแล้ว ก็เริ่มตักออกมาจากนู่น เรียกได้ว่าเก็บดินโดยรอบที่ยังเหลืออยู่นะครับ ไปเทที่นู่นแหละ ที่เดิม หน้างานของทีมงานฟ้าบันดาล กะว่าจักมื้อสิแล้ว จะว่า
3 มื้อ
3 มื้อแม่นเนาะ เสี่ยกลบอกประมาณ 3 วันก็เสร็จ เสร็จเมื่อไหร่ครับ เราก็จะได้เบิกเมื่อนั้นครับ <laughs> คันนี้ผู้ใดขับ เสี่ยกล
เสี่ยทัด
เสี่ยทัดขับคันนี้เนาะ เสี่ยทัดขับ 204 แล้วคุณปู่เด้
คุณปู่ไอ้ท็อป
เสี่ยท็อป อ้าว พี่กับน้องครับ เข้าประจำการ ส่วนหน้างานใหม่เนี่ยยังไม่ได้ไป หน้างานใหม่อยู่ที่ อยู่ไสก่อน โนนดินแดง อำเภอโนนดินแดง จังหวัดบุรีรัมย์นี่แหละครับ เสี่ยทัดนี่เป็นคนบริการดินให้กับหกล้อ เดี๋ยวหกล้อก็ตามมาอีก คุณปู่นี่รอรับอยู่ที่เท แต่ว่าในเบื้องต้นนี่ต้องเติมน้ำมันกันก่อน เสี่ยทัดกำลังเดินทางมา มาแล้ว เติมน้ำมันก่อนครับ
มาบ่ ดำมาเลยล่ะ ดำมาล่ะ ว่าว่างเดียวเอามาตั้งขึ้น
ลุงพลก็มา
เต็มทั้งสองเลย
โอ้ย จะไปจอดลงไป
อุ้ย ก็เอามือแมคโครว่างเรา ตั้งซึ่งมือแมคโครเราลงแหม
อีกถังหนึ่งเอาไปให้คันนั้นติ มันจังไหน
จักเดี๋ยว <laughs> ว่าไปเอามาก็ไปเอามาตัวเนาะ
เอามือแมคโครเขาในกระบะเลยทัด
เออ เอามาตั้งไว้ได้นี่
มีอย่างแน่โอ้แกร่อนก็มี เรื่องราวน่าตื่นเต้นอีกแล้ว นี่มาถึงยังไม่ทำงานนะตื่นเต้นก่อนเลย เอาน้ำมันออกลงก่อน บุงกีก็พอดี
วางลูกแม่
บุงกีพอดีกับรถ
เปิดขางลูกเอา
ฮะ
เอาถังรถไว้หลังก่อนละกัน
ขยับตำแหน่ง เดี๋ยวเข้าตรงๆอ่ะ เมื่อกี้ด้านขวางแล้วปุกกีมันใหญ่เกินไป
มาอีกได้ไหม เอาไปอีก เอาอีกเอาอีก
อ้าวได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว เอามาเติมก่อน
อะไรวะ
เติมก่อนป่ะนี่ เติมก่อนป่ะเอาลงเลย เติมแกลลอนก่อน ก่อนลุยครับก่อนลุย เติมน้ำมันเสร็จก็นี่แหละ ตากเอาตรงนี้แหละไปจนถึงตรงนู้น วิ่งรอทีมงานไปก่อน เดี๋ยวก็ค่อยทยอยตามกันมา ในตัวหนองน้ำตาม แนว slope แล้วก็หลังคันนี่เรียบร้อยไปแล้ว ก็เหลือแค่เก็บดินที่ เรากองเอาไว้ นะครับตอนที่ กองกันไว้เนี่ย เรายังเคลียร์ บริเวณรอบข้างยังไม่ 100% ก็ประกอบกับ ทีมงานฟ้าบันดาลนะครับย้าย หน้างานไปที่อำเภอโนนดินแดงด้วย เหลือ2คันเนี่ยไว้เคลียร์ เลิกงามยามดีก็ได้เวลา กลับมาลุยจริงๆเนี่ยมาลุยแล้ว ได้2วันแล้ว ฝั่งของ ทีมงาน6ล้อ ตอนนี้นะครับได้จังหวะ ที่ ด้านนอกที่หยุดก็กลับเข้ามา เก็บให้มันแล้วเสร็จ จะได้เบิกตังค์ นะจะได้ ใช้ตังค์กันแล้วทีนี้ พร้อมลุย จุดที่เทก็มีคุณปู่นะครับรอรับเดี๋ยวเสียท็อปมา จุดบริการให้กับ6ล้อจะเป็นฝั่งของเสียทัศน์ ไม่มีหลุมนะครับเนี่ยเป็นหินคุก อัดบดอย่างดีแล้ว วิ่งรอบหนองเลย แล้วแต่ชอบไปทางไหนก็ได้ นะครับสบายๆโน่นที่เทอยู่ฝั่งโน้น นะ นั่นแหละครับ เต็นท์สีฟ้าๆนั่นแหละ โว้วโว้วโว้ว โซ่โซ่ อุ่นเครื่องไว้ก่อน เดี๋ยวทีมงานก็จะเริ่มทยอยตามกันมาครับ จะช้าจะเร็วก็ ขึ้นอยู่กับธุระของแต่ละคน เริ่มกันเลยครับ เติมเชื้อเพลิงกันเสร็จสับเรียบร้อยลุยต่อ รถเก๋งใครเอ่ย น่าจะเป็นเสียท็อป พี่ชายเสียทัศน์ กลับลำรอไว้ก่อน โอเคครับ ก็จับประมาณนี้แหละ ไปแล้วโน่นเสียท็อปแน่นอน วิ่งไปหาคุณปู่อ่ะ คุณปู่จอดอยู่ด้านโน้นที่เท เจอกันใหม่ครับ